สวัสดีค่ะ
พวกผมเป็นนักเรียนจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ มาเข้าร่วมการฝึกงานในโครงงาน Career Exploration Camp ครับ
ลองบอกหน่อยสิว่าทำไมถึงอยากจะมาเข้าร่วมโครงการนี้
ผมก็รู้สึกว่าผมจะได้ประสบการณ์ที่ดีถ้าผมได้มาฝึกงานที่นี่ครับ
ผมอยากรู้ว่าเครื่องมือในทันตกรรมมันหน้าตายังไงแล้วก็มันฟังก์ชันอะไรบ้าง
ผมอยากรู้ว่าการพิมพ์ฟันแบบ 3D Scanner เนี่ยมันแตกต่างจากการพิมพ์ฟันปกติยังไงครับ
อยากให้น้องๆได้มาสัมผัสงานทันตแพทย์จริงๆ ทั้งในด้านของทฤษฎีเนาะแล้วก็ในด้านของปฏิบัติจริง เขาจะได้สัมผัสด้วยตัวเขาเอง แล้วก็ลึกไปกว่านั้นเขาจะได้หัดได้ลองทำงานบางอย่าง ได้รู้ทฤษฎี ได้รู้ภาคปฏิบัติ แล้วก็ได้พูดคุยกับทีมทันตแพทย์ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์และช่วยในการที่เขาได้ตัดสินใจว่าเขายังอยากที่จะ pursue ด้านนี้ไหม เราได้รู้จักคร่าวๆแล้วเนาะว่าทันตแพทย์ทำงานยังไงนะคะ ที่ทำงานของทันตแพทย์เป็นแบบไหนอุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วก็เครื่องมือต่างๆนะคะ ทีเนี้ยขอให้ทุกคนเนี่ยค้นพบตัวเอง แล้วก็ได้รู้ว่าอาชีพทันตแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันหรือเปล่า การที่เขาได้มาฝึกงานหรือเขาได้มาเข้าโครงการนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าจะช่วยในการตัดสินใจ จะช่วยในการที่เขาเลือกว่าเขาจะแยกไปทางไหน โดยที่ไม่ใช่แบบเลือกไปแล้ว และเสร็จแล้วสุดท้ายแบบอ้าวเข้าไปแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ตัวเองคิดนี่นาเนี่ยคือเขาตัดสินใจด้วยตัวเองเลยรู้สึกว่าการที่เขาได้มาฝึกนะตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงมหาวิทยาลัยคือช่วงที่เหมาะสม